สวัสดีครับ คลิปในชุดนี้จะเป็นซีรีส์การพัฒนา Static Website โดยการใช้ Gatsby.js นะครับ คร่าวๆเกี่ยวกับเฟรมเวิร์กตัวนี้นะครับ Gatsby.js ก็เป็น Open Source Framework นะครับ ซึ่ง base บน Library ยอดนิยมอย่าง React.js นะครับ เพราะนั้นนักพัฒนาที่คุ้นเคยกับ Library อย่าง React อยู่แล้ว ก็จะสามารถเรียนรู้เฟรมเวิร์กตัวนี้ได้ไม่ยากนะครับ ซึ่งเจ้า Gatsby.js เนี่ยก็เป็นเฟรมเวิร์กที่อยู่ใน category ของ Static Site Generator นะครับ นั่นหมายความว่าหลังจากที่เราเขียนโค้ดเสร็จแล้ว เราก็จะต้องมีการ build นะครับ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้จากการ build ก็จะกลายเป็นไฟล์ HTML แล้วก็ไฟล์ asset อื่นๆ ยกตัวอย่างเช่นไฟล์ ซี เอส เอส ไฟล์ JavaScript สำหรับประมวลผลในฝั่ง Client นะครับ ซึ่งเมื่อผลลัพธ์ที่ได้จากการ build เป็นไฟล์ HTML ธรรมดา นั่นก็หมายความว่าเราก็สามารถที่จะเอาไฟล์เหล่านี้เนี่ยไป deploy ที่เว็บ hosting แบบไหนก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น share hosting ราคาถูกนะครับ ซึ่ง share hosting เหล่านั้นก็ไม่จำเป็นจะต้อง support การประมวลผลในฝั่งเซิร์ฟเวอร์ใดๆอีกแล้ว ยกตัวอย่างเช่นไม่จำเป็นจะต้อง support พี เอช พี ไม่จำเป็นจะต้อง support Node.js นะครับยิ่งไปกว่านั้นนะครับ เราก็สามารถเอาเว็บไซต์ของเราเนี่ยไป deploy บน static hosting ให้บริการฟรี ยกตัวอย่างเช่น GitHub Page หรือว่า Netlify โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆครับ และเมื่อเว็บไซต์ของเราเป็น static HTML ธรรมดา ก็ควรจะส่งผลให้เว็บไซต์ของเราเนี่ยสามารถที่จะตอบสนองให้กับผู้ใช้ได้อย่างรวดเร็ว โดยหลักการแล้วก็ควรจะรวดเร็วกว่าเว็บไซต์ที่มีการประมวลผลในลักษณะของ Server Side แม้ว่าเว็บไซต์นั้นจะใช้ภาษา Server Side ที่มีการประมวลผลรวดเร็วสักแค่ไหนก็ตาม ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ เว็บไซต์ของเราก็ควรจะ friendly กับ เอส อี โอ ด้วยนะครับ เพราะว่ามีความสะดวกที่จะให้ตัวบอทของ Google เนี่ย crawl เข้ามานำคอนเทนต์ในเว็บไซต์ของเราเนี่ยไปจัดการทำ indexing นะให้ระบบฐานข้อมูลตัว Search Engine ของ Google นะครับ และตัว Gatsby.js เองนะครับ ก็จะเหมาะเป็นอย่างยิ่งเลยที่จะใช้ในการพัฒนาเว็บไซต์ที่มีลักษณะของคอนเทนต์จำนวนมากยกตัวอย่างเช่น เว็บไซต์ในลักษณะของ ซี เอ็ม เอส เว็บไซต์ในลักษณะของบล็อกหรือว่าเว็บไซต์ที่เป็นโปรไฟล์ของบริษัทหรือว่าสินค้านะครับคอนเทนต์ที่พูดถึงนะครับก็จะใช้วิธีเขียนโดยการใช้ syntax ของภาษา markdown นะครับ ซึ่งจะเป็นเหมือน text ธรรมดานะครับ ที่มีการใช้สัญลักษณ์พิเศษเพิ่มเติมเมื่อนำมาประมวลผลนะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์เป็น HTML ที่มีคอนเทนต์หน้าตาสวยงามตามที่ผู้เขียนต้องการนะครับ จะขอยกตัวอย่างเว็บไซต์ของ tutor for dev เองนะครับ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่พัฒนาด้วยการใช้ Gatsby.js นะครับ คอนเทนต์ทั้งหมดที่ปรากฏอยู่ในเว็บไซต์นะครับ จะถูกพัฒนาโดยการเขียนด้วย syntax ของภาษา markdown นะครับ สุดท้ายเมื่อนำประมวลผลก็จะได้เป็น HTML ที่สวยงามตามความต้องการของผู้เขียนนะครับ จากข้อดีที่เกริ่นมาทั้งหมดนะครับ ก็จะทำให้ตัว Gatsby.js เนี่ยเป็นเฟรมเวิร์กที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่จะถูกนักพัฒนานำไปใช้ในการพัฒนา Static Website นะครับ ซึ่งทาง tutor for dev ก็ได้จัดทำคลิปในซีรีส์ชุดนี้ไว้กว่า สิบ ตอนเลยนะครับ ก็ขอเชิญรับชมในคลิปตอนต่อไปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ